สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้อย่าฝ่าวนอนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยกะมีแนวมาฝาก พ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว แนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้ออย่าฝ่าวนอนท่านผู้ชม มาเบิงแนวทางรัฐบาลไทยกันก่อนท่านผู้ชม แอดมินกะสรรหา แนวมาฝากอีกแล้วท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทย ล่างเท่านั้นเด้อค่ะเด้อหลังจากที่ได้บนไปแล้ว แอดมินได้ว่างรัฐบาลไทยบนไปแล้วเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ มีเวลาจักหน่อยนะคะเนาะก็เลยนั่ง เฮ็ดสูตร มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วท่านผู้ชม แนวทางล่างเท่านั้นของรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ เอาเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำเลยเด้อค่ะเด้อกดติดตามไว้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจังสิบ่พลาดทุกคลิปที่แอดมินหนูน้อยนำมาวางให้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับ แนวทางตอนนี้ ทางช่องแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยมีช่อง YouTube เพียงช่องเดียวเด้อค่ะเด้อติดตามไว้ท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาด มักไทยเบิงไทยท่านผู้ชม มักลาวกะเบิงลาวมักฮานอยเบิงฮานอยเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม หลังจากผลสลากได้ออกไปแล้วนะคะเนาะฮานอย ปังอีหลีท่านผู้ชมมื้อนี้ฮานอยปังอีหลีท่านผู้ชม แตก3ตัวแตกเข่า4คู่ เอ้าคลิปนี้เบิงรัฐบาลไทยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ คืนนี้ก็คงสิได้ลงแต่รัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม มื้ออื่นเช้า ค่อยเอาฮานอยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคลิปนี้ มันก็ดึกแล้วท่านผู้ชม ลงตอนดึกๆก็คงสิบ่มีไผเบิงนะคะเนาะ เอาตอนดึกนี้ก็มารับชมแนวทางรัฐบาลไทยกันก่อนท่านผู้ชม มาเบิงสถิติกันเลยนะคะเนาะย้ำล่างเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่งวด 1 กุมภาพันธ์เด้อค่ะเด้อ1 กุมภาพันธ์67ท่านผู้ชม ได้789เลขออก09เด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเลขเด่นเด้อค่ะเด้อเด่น3ตัว มา1ถึง2ตัวเด้ค่ะท่านผู้ชม เด่น3ตัว มา1ถึง2ตัวเด้อค่ะเด้อ แอดมินมีสูตรให้เฮ็ดเบิงนำท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิงสถิติกันก่อนค่อยเบิงสูตรเด้อค่ะเด้อแอดมินสิบอกสูตรนำท่านผู้ชมเฮ็ดขึ้นหลังเบิงก็ได้ท่านผู้ชมเฮ็ดขึ้นหลังกะมีเขาแน่หลุดแน่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าส่วนหลายเขาท่านผู้ชม ตั้งแต่พ.ศ. 67มาท่านผู้ชม เข่า4งวดติดๆเด้อค่ะเด้อเข่า4งวดติดๆพ.ศ. 66เข่าแน่หลุดแน่ปีหนึ่ง เข่าหลายกว่าหลุดเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมก็ลองไปเฮ็ดเบิง1 กุมภาได้789เข้าไปที่09 16 กุมภาได้2 3 4เข้าไปที่43เข้าทั้ง2ตัวเด้อท่านผู้ชม มาอย่างน้อย1ถึง2ตัวนะคะ3กับ4มานำกันท่านผู้ชม1 มีนาคมได้789เข้าไปที่79งวดนี้ก็มา2ท่านผู้ชม16 มีนา67ได้790เข้าไปที่78มาท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม1 เมษายน67ได้อะไรเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งสูตรนำกันเด้อท่านผู้ชม สำหรับ รัฐบาลไทยนี่ก็จะมีสูตรให้นำฮานอยแอดมินบ่ได้บอกสูตรเด้อท่านผู้ชมแอดมินก็จะบอกเป็นบาง หวยเท่านั้นท่านผู้ชมบอกหลายสูตรหลายท่านผู้ชมปวดหัว ฮานอยมันค่อนข้างสับสนท่านผู้ชม เอามาเบิ่งสูตรกันเลยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีแนวทางเลข ไม่น่าลงทุนให้นำตัวหนึ่งเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลข สิบว่าเลขดับเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขไม่น่าลงทุนให้หนึ่งตัวล่างเท่านั้นนะคะบนแอดมินกับปล่อยไปแล้วเด้อค่ะเด้อบนก็มีหนึ่งตัวเลขไม่น่าลงทุนก็คือ8อันนั้นคือบนท่านใดที่ยังบ่ท่านได้เห็นก็ ไปเบิ่งคลิปได้เลยเด้อค่ะเด้อไปค้นหาเบิ่งท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุน1ตัวแล้วก็เลขเด่น เลขเกิด3ตัวมาอย่างน้อย2ตัวเด้อค่ะเด้อมาอย่างน้อย1ถึง2ตัวหลักท่านผู้ชม เอามาเบิ่งสูตรกันเลยนะคะเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขออกอะไรวันที่16 มีนาคม16 มีนาคมนะคะเนาะ997 งวดที่ผ่านมาเด้อท่านผู้ชมอันนี้คือสูตร997ท่านผู้ชมลองไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งเด้อค่ะเด้อ626นะคะนะ626อันนี้เป็นแนวทางล่างเด้อท่านผู้ชมแนวทางล่างนะคะ เอาหลักหน่วย กับหลักร้อย เอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันนะคะ บวกกันท่านผู้ชมบวกกันหนึ่งครั้งนะคะ6บวก6ได้12นะคะ6บวก6ได้12 2ลบ1แต้มนะคะ2ลบ1แต้มจะได้1บวกไปอีก1แต้มก็จะได้3เราก็ได้เลขเด่นแล้วนะคะคือ1 2 3แอดมินจะบวกแบบนี้เด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองไปเฮ็ดเบิงเด้อค่ะเด้อสถิติย้อนหลังท่านผู้ชม66และ67 66มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่เข้ามากกว่าหลุด67ยังไม่หลุดนะคะ67เริ่มตั้งแต่1กุมภาถึง16มีนา4งวดซ้อนเด้อค่ะเด้อ4งวดซ้อนท่านผู้ชมเอา เลขเด่นล่างเท่านั้นนะคะ งวดวันที่1เมษายน2567ได้เด่น1 2 3สูตรเห็นแล้วเด้อค่ะเด้อ สูตรเห็นแล้วท่านผู้ชมได้1 2 3รอเด้อค่ะเด้อรอ ว่าตัวใดสิมาท่านผู้ชมสิเข้าต่อเนื่องบ่หรือว่าสิหลุด เอาต่อมาเบิง สูตรเลขไม่น่าลงทุนเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมมีสถิติเบิงอยู่เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมไปเฮ็ดเบิง อันนี้ก็คือสถิติ งวดที่ผ่านมาหลายๆงวดเด้อค่ะเด้อมาอย่างน้อย2ตัวหุ่นเด้อค่ะเด้อ มีสถิติให้ดูแล้วก็ทำสูตรให้ดูด้วยไปทำดูนะคะพอมีเวลาแน่แอดมินก็ จะมานั่งเฮ็ดแนวทางตัวเลขนี่ล่ะท่านผู้ชม พอเฮ็ดได้แล้วก็นำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมบ่เก็บบ่กัก ไว้เด้อค่ะเด้อ ต่อมาแอดมินจะ ลงแนวทางเลขไม่น่าลงทุนให้ดูด้วยเด้อค่ะเด้อตามสถิติท่านผู้ชม เอาไปตัดได้เนาะค่ะเนาะล่างนะคะ เลขไม่น่าลงทุนล่าง ปี66ไม่เคยพลาดนะคะติ๊กสีเขียวๆเนี่ยท่านผู้ชมปี66ไม่เคยพลาดเด้อค่ะเด้อสถิติมีให้เบิ่งท่านผู้ชม ปี67นี่หลุดไปงวดหนึ่งท่านผู้ชมงวดที่ออก79ให้7หลุดเด้อค่ะเด้อ หลุดไปแล้วหนึ่งงวด งวดที่ผ่านมาให้ดับ6ผ่าน งวดนี้ ได้5นะคะบ่ว่าเลขดับเด้อท่านผู้ชมเมื่อกี้เพ้อเว้าไปว่าเลขดับเลขไม่น่าลงทุน ล่างนะคะ เลขไม่น่าลงทุนล่างนะคะ1 เมษา67ล่าง เลขไม่น่าลงทุน1 เมษายน 2567นะคะล่างงวดนี้ได้5เด้อค่ะเด้อ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ หากท่านใดที่ได้หามา ลางเด้อค่ะเด้อลางอย่างเดียว เบา ได้กระเบาเด้อค่ะเด้อเบาได้กระเบาท่านผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนล่างนะคะ ปี66ไม่เคยพลาดปี67พลาดไป1งวดเด้อค่ะเด้องวดที่ออก79ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาคือ6แอดมินบ่ค่อยได้ว่างดอกท่านผู้ชมเพราะว่าบ่มีคนถามหา งวดที่ผ่านมาคือ6ผ่านนะคะงวดนี้1 เมษายน 2567นี่ เลขไม่น่าลงทุนล่างเท่านั้นนะคะ5ตัวเดียว เลขไม่น่าลงทุนแล้วก็เลขเกิดเด้อค่ะเด้อเลขเด่น เลขเด่น3ตัว มาอย่างน้อยก็2ตัวเด้อค่ะเด้อ สถิติมีอยู่ท่านผู้ชมมาอย่างน้อย1 ถึง 2ตัว เด้อค่ะเด้อ อ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเป็นแนวทางท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปท่านผู้ชมท่านใดจะสั่งสบู่ กาแฟยาสีฟัน 0926325513 นะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ของเขามาสบู่กุนต้าระเบิดที่ไข่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยขอบคุณหลายๆคุณพ่อคุณแม่ที่อุดหนุนเด้อค่ะเด้อแอดมินสั่งของเขามา10แพ็คท่านผู้ชมตอนนี้เหลือน้ำนมข้าวเพียง1แพ็คนะคะท่านใดที่โทรมาก่อนก็คือได้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หมดล็อตนี้ก็คือรอล็อตหน้านะคะแอดมินบ่ได้สต็อกของหลายเด้อค่ะเด้อเอามารอบนี้คนสั่งบ่หลาย แอดมินก็เลยเอามา10แพ็คท่านผู้ชม ตอนนี้เหลืออยู่1แพ็คนะคะน้ำนมข้าวล็อตนี้หมดแล้ว ท่านใดที่สั่งใหม่ก็ต้องค่อยล็อตหน้าเด้อค่ะเด้อค่อยล็อตหน้ากับบ่โดนดอกท่านผู้ชม ท่านใดที่อยากจะสั่งไว้สั่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงท่านผู้ชมพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ